โธ่ จะเสียไปตัดหยังกันนะนะ
เอาลงไว้ล้าง
เอาลงไว้ล่าง ปลาข้างล่างเลยบ่
ก่อนเอ๊ะ
อืม
เอาตัวนี้มันมันน่ากินแล้ว
ไผสิเอานะ อยู่ในเฮือนเจ้าของ
ชี้อะไรได้อันนี้
โอ้ สบายดีนะแม่
สบายดี
เออ
นี่เลยบอกจอย
เออ
เสียดายขนาดจาก
เสียแต่โดนเลยบ่
ที่ตัวนี้หอดก็สองเดือน
เอ้า สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้สิมาปลูกเบิ่งน้องลอยปูสาดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็สิแล้วตัวนี้ก็น่าสิได้ขึ้นเฮือนน้องลอยนะพี่น้องเนาะกับซีเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดอยาก ช่วย แบบว่า ซื้อกับข้าวกับปลาซื้อของอยู่ของกินเนาะเฮือนน้องลอยนั่นแหละพี่น้องเนาะใกล้สิได้ขึ้นเฮือนแล้วพี่น้องเร็วๆนี้ เนาะอีกบ่ดนป้าโธ่ จะเสียไปตัดหยังกันนะนะ
เอาลงไว้ล้าง
เอาลงไว้ล่าง ปลาข้างล่างเลยบ่
ก่อนเอ๊ะ
อืม
เอาตัวนี้มันมันน่ากินแล้ว
ไผสิเอานะ อยู่ในเฮือนเจ้าของ
ชี้อะไรได้อันนี้
โอ้ สบายดีนะแม่
สบายดี
เออ
นี่เลยบอกจอย
เออ
เสียดายขนาดจาก
เสียแต่โดนเลยบ่
ที่ตัวนี้หอดก็สองเดือน
เอ้า
ว่านั่นแหละเออว่านั่นแหละ
เดี๋ยวเอาอย่างก็ดีดนี้ใช่
เอาเอาอย่างชมใส่
เอา เอาเอาเอา
ใส่จาก
ป้าเถอะ
ไอ้ พุ่งเสาน่ะพ่อ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาสิได้ปากเด้
เอา
ได้ปากให้มันเขาเบียดเขานี่เด้
นี่แหละสบายดี
สภาพความจำ
จะพาเอาเรื่องไหนนี่นะ
แม่เรา หรือสิ
เอานะแม่
หรือว่าให้มันทุ่งแต่รถเท้าให้พ่อพ่อ
สบายดี สบายดี เอฟ ซี
โดย
เราจอย
โดย ป้าเถอะ ของคือหลายแท้นี่ โน่นเพลงปึ้ง
นั่งเลย
เดี๋ยวปูชาดใหม่ลูกสิบเหี่ยวใช้บ่บัดนี่
เออ ดึงเข้าไป
แอมแอมแอม
นั่งแม่แต่เนาะ โอ้ โอ้เอาไปคุ้งเงิน หาน่ะ เออ
ปูซ้ำหนึ่งก็งามซ้ำหนึ่ง
ปูชำนี่พ่อน้องลอย
ไหน เออ บ่ใช่เห็นนะ
ครับ
สบายดีน้องบุญมี
จ่อยเอาไป
บ่ได้
ขับรถ
บ่ เข้าไปบ่ได้
เดี๋ยวสิตัดเลย เดี๋ยวสิตัดแล้วบ้าน
น้องบุญมี น้องบุญมี
เพราะว่าซอกก็เดียวเลยก็เหลือ
สบายดีนะแม่
เสือลูก
เหลือ
อันนั้นก็เก็บไว้นั่งเลย ปัดตัวนี้ขาดแต่ว่ากู้ไหม
สั่งมัน เออ
พอดีเลย อ่าตัวอันนี้ก็ปาดบ่เนี่ย
เออ
ตอนเช้านะ
เออเบิ่งเอาเอาขึ้นด้วยนี่
บ่แล้วเอาปาด
พอ
ปาดมันน่าจะจะโค้ง
เออเอามาบ้านนี้จะมาจะมาบ้าน
มันยังสิชอดเขามันยังสิจำพ้น
เออ โอเค
มันบนมันบนไปเลยเลยดิ
บ่บ่บ่เอาปาดอันนั้นเอา
ยามันขาดไปเลยนะยาง เอาปากรู้จักนะ
ทำบ่สีกเด้
เดี๋ยวเราคันไปฉี่
บ่ยันว่าลูกเราสีกนะ เอาปาดนะมันบ่เป็นหยังเนาะ
เอา
เอาปาดบนจะปาดเตาเตา
ปาดเขาเหลี่ยมเสานะมันก็
เอาไปปาดดูหา
บ่ลาไปปาดตอนนั้นก่อน
บ่บ่บ่ป่า
ปาดแล้วมันจะเก่งไปเลยสองตัวหนึ่งมันจะไปเลยไอ้สัตว์อย่าง
เออโอเค จำนั่นแหละพ่อ
อ่า
มันคือเห็นบอลเห็นม้าขูนั่นเลยมันก็ไปไปแล้วก็ไปเรื่อยๆปาดไปเรื่อยๆไปแย่
อืม
โอ้ยเอาไปซักให้เด้อเสื้อผ้าแค่นี้เอาหุ่มผ้าห่ม
จะย่อยเสือป่าเพื่อได้มุ้ง มุ้งนี่นะกินมุ้ง
ยังกินเนี่ย
ดึงมา
แล้วมองแม่เด็กน้อยนี่เด็กน้อยนี่ยังมองแม่เด็กน้อยนี่
ดึงนั่งเลย บอกกระยากระยาลูกเอายักขึ้นมาพี่ ลูกจะเอายักมานั่งเถอะ
เอ๊ะ
เออ
ให้เป็นประธาน
ไปดึงคนละสุด พี่ดึงมาพี่
ตอนนี้ใจสิพอบุปูว่าใช่
ดึงไหม
มันก็หนีในเสากลางเห็นเลย
เออมันต้องปาดคือเก่าแล้ว
ดึงต้นนี้ปาดเอา
ดึง
เขาจะวางผิดเดี๋ยวเขาเอาทางนั้น
อืม
อยู่ทางนี้อยู่ทางนั้น
เนาะ
ดึงมาเลย
อะไรมันคือขาดวะ
ไม่ใช่บอก
นี่ มันคือยัง
มันน้ำเขาเหรอโอ้ นี่คือน้ำเขาค่ะ เขา
ตัวนี้ต้องเอาสามีเนาะ
มามาเอาหันเอาหัน ดึงหันไปสบาย
บอกครับตรงที่ได้ตัดเนี่ย
เออ
ต้องไปตัดในต้นเสาเนี่ย
เอาเครื่องนึง
เอาออกตัวไหนนั่งไว้ เอาไปแจ้ไว้ก่อนแล้วต่อแจ้นะหรือว่าเอานอก
เอานอกก่อนแล้ว
เอานอกด้วย
ปูเสือปูสาดน้องลอยแล้ว น้องลอยสิได้แต่งงาน
ดึงดึงไปมันคุ้งเสาโลดนะ
แม่นว่าน้องลอย ฮะ
ตัดเอาที่ตัวนี้นะ
แต่งงานกับไอ้เกิ้ง
ไปตัดมาจอย
ฮะ
ไปตัดผูกไปตัดใส่เหลี่ยมเสาใส่ขอบเสาเอา
คอยตัดผมไปนี่
โอ้ย นั่งร้อยซอนตี
ตัดอะไรตัดกลางวะ
พี่พี่
เอาตัด
พี่อย่าเข้าอย่าเข้าดึงให้มันตี
โอ้โห
เสมอกัน
ไม่มีเหนียวน้องลอยดิ ไม่
ย้ำออกมาที่ดึงทีที่
มิ้น เอา เราขึ้นนะมี่ พอป่ะฉันนี่ป่ะ
เออ ถ้าให้ปูเองนี่ปูได้หรือเปล่า
บ่ได้ บ่ได้ ตัดออกบ่ตัดเลยที่หูมันนะ
สีเป่ากับเพื่อนเลย
เดี๋ยวเขามาดึงยาวไปเลย
เพื่อนเลย
อืม แต่เขาดึงหูไปเลย
อย่าให้ลูกไปดึงเด้อ ตัวตัดเนี่ยลูกไปดึงไปที่ มันแรงเราเลย
ตัดเป็นมือสั่น โอ้กองก้นกองหนา
เป็นอะไรวะ
ตัด แล้วมาเสียเข็มหนึ่ง ยามันสั่นนะบอก
มาติดตัดอันนี้
แล้วสั่นแล้วก็ตัดอีก นั่นน่ะตัดเสา
เนาะเราจะปูเราแล้วก็เนาะ มาต่อที่
สั่นแล้วก็ตัดเสาเลยที่สั่น
นี่ ข่าวเช้าอะไรเลย
แล้วก็ทั้งนี้จงว่างไว้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้มันผิดพลาดอะไรกัน
ขาดเลย เป็นยัง มันที่ฝ่ายมันตัดเคยตัดแขน
บ่เพราะว่าเขาตัดทางไหน
ตัดเป็นสูงประมาณนี้
ตัดกันสิเป็นหยัง
เกี่ยวไม่ได้แค่ตูดอันนี้ขึ้นซื่อ
อืม ตูดนะ
สารยับขึ้นซื่อความยาวมันก็ได้สำเก่า
มันก็บ่ได้มันก็วิทย์ตัวนี้คือว่า
มันผิด นี่เดี๋ยวตัวนี้
มันวางแบบ
ตัด
อันนี้ก็ตัด
ไปดอกไก่อู้
มันสิตัด
มันจะไปตัดอะไร
ตัดยาวมาพี่
บ่ได้ตัด
ตัดเกี่ยวต้นเสาเลยบ่ตัวนี้
เออตัดตัวนั้นก็เกี่ยว ตัดชนนั้นมา
เริ่มสิเฮ็ด งามเลย
พี่ร้อยมานั่ง
เสาเอาเลย
อืมตัดประมาณ
นี่
ตัดอะไรอ่ะ
มา เกี่ยวเกี่ยวต้นเสานี่
นี่ก็จะมือเห็นบอก
มาขี่วะนี่ เงี้ยเฮ้ย เฮ้ย
นี่เดี๋ยวว่า
นั่งลอยต้นก็จัก
เพื่อนลูกชาย
เฮ้ยมันมีขี่วะนี่ต้น
ลูกชายบอกว่ารักตัวเป็นลูกกูขี่ว่าจะดังคน แล้วมาตัวจะดัง แล้วผมก็กด
นี่ บ้านสิเกี่ยวต้นเสาบ้าน
ตัดออก
เดี๋ยวมันเลย กูไปไหนบุญสิ เบิ้ง
ควงว่า
กวางโพดบ่
อืม
จางมันนะเฮ้ย กวางโพด
นะตัดให้มันพอดีได้ครับแจบ
เออเออเราอ่ะเออยัง
เออเป็นนี่งามงาม
งามและบานเนาะ ใจนอนเผาเพื่อนทุกคนหัวโลกเลย
ใครจะดับไอ้กันที่เผา ไว้บ่ได้ยังยังยัง มันต้องตัดอีก
บาดีเอฟซีนะกล้องตะลือทะเลอยู่ปุ๊
ตาบอนเออจับหนักจืด
อ่า
สบายดีซีสบายดีสบายดีมันงูทุกคน
ตัดเหมือนกัน เออ
อ่าได้แล้ว
ไอ้กันคู่ขี้ยา
อืม
เราแล้วหาบอกพี่คู่ขี่ยาวเห็นเนาะ
โอ้ยอย่าไปเห็นนั้นอย่าไปปิดนะ
อันนี้เนี่ยเป็นหัวยังไง
ตัวนี้ใช้ทางได้ไหม
และ
เอาตัดกว้างไปหน่อยนึง เออ
ต่อไปรุ่นแล้วทางนี้ก็ดี
ขาวตัวนี้บ่ต่อบ่ต่อเอาต่อตรงนี้เลยตัวนี้ตัวนี้
บอสอนเลย
เขาสิซ้อน
เลยสอนเลย
นี่อยู่ที่
ถามว่าอ่านี่ไง
มามามาแช่ก่อนมาพี่ก่อนจอย ไปอีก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 
คุณให้พี่น้อง
คักบ่น้องมันเพลงเฮือนเจ้า
โอ้สะมันขาดมันเป็นอย่างมันทึกอย่างเดียว
เป็นน้ำเขาคุณเลย
นี่อย่างเออ
เป็นน้ำถึงยังเป็นน้ำเขาเขาขายสาขาเจ้า
เนาะ
เอา
เอาบ่บ่เอาไปไปในกล้องของเขา
กอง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 
แต่นั่นแหละ
กองกอง
มันเป็นมาแต่ถูกบอก
อะไรเนี่ย
โรงงานเขาโบราณ
เอ้ย
โรงงานเขานั่นเขาเห็นมาน่ะคือหมองเขาไปซื้อมาเขาก็พูดกัน
ดึงเรื่องที่แต่นะชนนั้น
เอามาดู
เอาตะปูมาตอกว่าบัดนี้ ถึงได้
ต่อให้ไปชัง
ตอบเป็นยัง
เออ
เดี๋ยวตอกตอกต้นนี้ตอกต้นนั้น
โอ้ยตอบไม่ได้บ่ได้
ไม่ตอกว่า
ดูดูดู
บ่
โมเมนต์ชิเนี่ยตอกจ้ะ
ไม่อยากตอบ
แม่นมาน้องลอย
จับจริงๆ
น้องลอย
ข้างนอกได้ปูอยู่บ่
เป็นว่า
ฮะ
น้องบ่ปูก็ได้
โอ้บ่ซื้อเลยบ่เรา
มาซื้อ
อันนี้ เบิ่งเบิ่งแต่เราปาดแล้วแหละ เจอแล้ว
เอาปาดใหม่แล
เบิ่งให้ได้เด้อค่ะ
้ว
มันแพ้แสงเบิกนางลอยอยู่พี่
มันตกแสงเลย
ใจเกินหัวโลน
อืม
งามแล้วป่ะ
อ้าวค่ะ เช็ด
เจ้าไหนกัน
ชีที่ครั้งแรกนะเอาปาดพิษครั้งแรก มันยังบ่ฮอดหัว
เกี่ยวนี่ ไปปัดที่เลยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวนะ เออว่ะเกี่ยวนี่เลย มันลงเรื่องเช้าเนี่ย
พอดีเลยกึ่งแล้วนอนก็คืออะไรกันเหยียบสีกกยาใส่หัว
แม่นบ่ไอ้เกิง นั่นคือในเกิงล็อกไว้ข้างในนี่ ยังไม่ออกหรอวะ
เรียบร้อยนะ
ล็อกไว้ยังไม่ออกบ่ นะยังไม่ออกไปเราไม่ให้ออก ไปชังนะ
โอ้เลย
มือว่ายังพอนะอยู่
โอ้ยเหม็น จักหลักจักบอก
ก็เม้นคอยก็เม้นเจ้าเนี่ยเอ้า
แม่นว่าน้องลอยหัวจะอาบน้ำอยู่ป่ะ
อาบอยู่อาบน้ำไม่ได้ใส่
ปีหนึ่งแล้วอาบจะเถื่อ
เดียว
เถื่อเดียว ไหน
อ่ะ
โอเค อันนี้ใส่ให้มันเต็มโลด ซ่อนกันกับสร้างมัน
แต่กระตุกตัวนั้นที่ขึ้นไปอีกจ้ะ
ไอ้บอก
เป็นเป็นพุ่นเป็นพุ่นมาละ
ถือว่า
บอ
เจ้าตัดครึ่งเอาบ่ฉันเอายาวๆแล้วก็ตัดเอา
เออนั่นไงเขา เอาดึงไปพี่เลย
เอายาวๆแล้วก็ตัดครึ่งมาแปะเอาเท่านั้น
เออมาแล้ว
จะคือบ่ปีกจะได้แม่ถือลายมัน
ว้ามาแล้วเขาก็จะปีน เริ่มชุดก่อน
ไปช่างอะไรมา
เฮ้ยนั่นลูกโอ้โหยุ่งมาแล้ว เออมาคนเด้อ
รถ
ปันนี้แล้ว
อ๋อ
บ่ใช่เป็นเพิ่นให้ลูกก็ไปยังไม่ได้แถวเฮือน
เดี๋ยวเส้นนั่นคงหันแล้วปัน
เหนื่อย
อ่ะตัดมาดิ
ไอ้เครื่องเหี่ยวกลางคืนก็พงหมด
ตัดโลด นี่ตัดให้มันได้ร่องนี่เด้อพูดบ่ได้เด้อนี่ไปเด้อ
เฮ็ดนอนนี่ครับ
เออคักกันแล้วมาเถอะ น้องลอย
นี่เลย
ไปมันติดเส้นกลางเลย
บ่ได้ปูนอนเลยนอนในนี่เลย ร้อยคักแล้วบ่ต้องเห็นยังก็ บ่ได้ บ่ได้ปู บ่ต้องปูอย่างนี้แล้วมันคักแล้ว คักแล้วนอนในนี่
ต้องพยายามถูว่าผ่าอนามมาถู
เสือขาด
เจ้าแก้เชื่อเจ้าใช้รถน้องลอย
เสือตัวหนึ่งนะ ลงทุนโลด
ฮ่า พับเอาพับเครื่องเอานะก็ได้ บอกแล้วคำบตัดพับเครื่องเอานะ มันยังไง ทำบ่ต้องตัด
มือไปเด้อ
ครับสิได้บ่
ได้
พับเอาโลด
พับเอาพับเอา
เอาเลยเด้อ
พับเครื่องพับ
พับเครื่องเอา
เครื่องว่า
มันยังบดเสียศาสตร์
ดึงดูตัวนี้มันจับ
จับกลาง
จับกลางน้องลอย
จับกลางจับกลาง
น้องลอยไปจากกลางนะบัด
จับเลย
กลาง
เออ
เอาแล้วนี่เท่า ว่า
เออทางไหนก็ได้
เป็นเป็น
เออ
ดึงดึงดึงไป เอออ๋อ
ฮีดมัน ฮีดให้มันเจ็บแจบมันก็เท่ากันนะมันก็บ่เพิ่ง
เบิ้ง
เออ อ๋อบุจิกมัน
เออหินมาไอ้เก่ง ฮูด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  อืม
ขี่เลยป่ะฮะแม่นขี่นะ
อ๋อผมเห็นอยู่
น้องลอยลูกเจ้าขี่แล้ว
เออนี่ นี่
ว่างไงนะวันนี้ตีมันเหยียบยังมันขาดอะไรอยู่
ขี่แล้วขี่แล้วไปไว้ไว้ลงล่าง
ขี้แตกเลย
ลงล่าง
ว่าแล้วว่าเล่าได้กินขี้
ตัวนี้ดิบลา
ลูกเจ้าคือกันหรือว่าบ่ล่า นั่นลูกเจ้าคือกันแล้วว่า
บอลมันตอบ
ยอดยอด
บอลมันตอบ
มันว่าว่ามาย้อนใช้กี่มัน
คาดว่าจะปูว่านั่นก็ต้องตัดให้ครึ่งพู้นแล้ว มันยังได้ อันนี้ให้ก็มันพอ
ตัวนี้กับตัวนี้
อืมมันยังสิแจบได้ใช่สิปูนี่
เอาบ้าตัดบ่ตัวนี้ตัด
ตาเอาโลดนี่ตัดใส่
อืมแหกเอา
ตัดตัดตัดแหกนี่
มันยังง่ายเด้เพราะว่าฮะ
ตัด เอาตัวนี้ทางนี่มาพวงเครื่องที
อืม
อันนี้ตัดในใจเลยนี่ตัด
เราเล่าแล้ว
แหกมาโลด
คุณเพลงไปจับน้องเลย
ไปจับน้องเร็วๆไปจับเอ็มหนู
มันจะงาม เห็นได้เห็นมันงามแล้ว บอก อ๋อตัวงาม พี่น้อง
คุณเพลงไปเอาน้องไปลูกไว้ เอาไว้แม่จะเอิ้น
ไปเอาเอ็ม เอาแม่นๆไหนผาเอ้ย
ต้องหาหน้าที่ ไล่ตัดตั้งมันโลดเนี่ยพอขึ้น
เนี่ยพอเอ้ย
เบียดเลยได้ฮะ
เย็นแล้วเย็นแล้ว
ห่าน
จะหอยตรงๆนี้เนี่ยพอ
ใจเย็น
ตัดเป็นขี้เด้อเออมานำเด้อ
ๆเราอยากมีบอลตรงนี้
มือมือ
เอาตัวพื้นเอาตัวพื้น
เอาตัวพืช
ถ้าเอาตัวเทิงก็ต้องพลิกใหม่อีกแล้ว
เอาบอลจอยเข้าซะนี่ สั่นก่อน
ฉันมันเห็นยังเนาะ
สั่นสั่นสั่นเออ ละ เฮ้ย
ต้องตัดนะเขาต้นเสาเด้
ตัดเด้อตัดใส่เหลี่ยมเด้อวัน
ตัดเฉลี่ยมได้
ตัดเด้อใส่เหลี่ยมเด้อแต่มันคุ้มเลย
มันว่า
ตัดให้เป็นไหนไอ้เก่งเอ้ย เจ้าปวนตรงๆก่อนยังตัดนะ
โอ้เริ่มจะแก้ผมมา
เริ่มแต่แจพุ่น มันยังสิเข่าเหลี่ยมไหน ดึงให้มันตรงๆ เออ
เป็นบ่เนาะอย่าปอกขึ้น
อ่ะมันเข่าต้นเช้าได้เด้เคยไหมมันยังสิงามยัดขาวัน
เอ้ตักแล้วบัด
ไปไป เดี๋ยว
นี่ตอนเช้านี้
ขนาดก็เดียวยังบ่เบิดเนาะ
หมดดอกปูข้างนอกยังได้อีก
ก็เดียวก็บ่ได้สวดเพื่อนๆเอาว่าแล้วลมหนาวมาแล้วนอนสบายแล้วบัด
ไอ้เกิงนอนกับเมียซื้อแบบเขาแล้ว
ยังยังดีป่ะ เห็นไหม เนาะ
งามละบัดงามปัญญา
นี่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 มุงมันยอนะ
ก่อนนั้นก็ลายเดียวกันเลย
มุงมันยอนั่นนั่น
คนละลายคนละสีนะอะไรสีชมพูปูข้างนอกนี่พอดีเลยนี่ขอเดียวพอดี
เจ้าต้อง อืม
ปูอีกบ่
อืมอย่ามันดอกบัวแม่นหัวเฮา
ดูขาย
จักแล้วหัวโลน
โอ้พออันนี้พอบ่
อืมหัวเนี่ยพอวันนี้ไอ้เกิงไฟมาเอิ้นกับอ้าวนี่นี่ตัดเหลี่ยมมันบัดนี้
ตัดเรียนบ่
ตัวนี้
แต่
เก็บก็เรียกว่าตัดคือเขาตัด
เออ
ตัวนี้ก็ตัวข้างนอกด้วยกูเองมันตัวผมเนี่ย
ตัดอีก
เนี่ยมันเยอะ
โอเคน้องเลยเอาเลยนั่นเลยมา
ได้แล้วอันบุญเกิง
เรื่องมาม่าเรียนเดี๋ยวน้ำมันเนาะสาดน้ำมัน
คือปูกับเมือกแล้วนั่น
กูเลยเรื่องมาม่าเลยบ้าเป็นตาหนังตานอนก็
นอนกิ่งนอนควยอยู่บัดข้างนอกข้างนอกกับปูเลยเด้อ
อ้าว ต้องมาพูดเลยว่า
แม่นเจ้าเจ้าปูเลย
กูโลกตัวนี้นะ มันเรือน
พอดีมันจังนั่น
มันจัง แขกคนคือว่ามันจังไปตาหนังแม่
เจ้าจะพาเหตุขาดเขาไหม
อันนี้คือมาเลยเจ้าเนี้ยกระด่างกระดาวอยู่จับหมอแหกแต่กระโปมมาวางเสียดำแหลยิ้มอยู่
นี่แหละพี่น้อง
งามเลยบัด
คนเข้ามา
นี่นะ ตัวในตีนเจ้าน่ะเจ้าแหกก็ได้เด้อให้มันเข้าข้อประตูจะน้อยลูกเตะไปบันแหงขาดแหงแรงใช่ไหม
เดือนเดือนมีเล็กน้อย
คือบุญนี้บุญเด้งแล้วไปดึงไปไหนหมดแรงไปเลยครับ
ให้เราแป้งใส่เจมให้เราแป้งเอาเองละ
คือบ่ฟันน่ะสิได้ขนาดนี้อ่ะมรดก
ยังอันนั้นน่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือ
ฟ้า
เรียกว่าอยู่ทางแจ้งอยู่ถึงหัว
เล็กสแลงนี่ของเจ้า
โอเค พี่น้องก็จบคลิปไปก่อนเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อทุกคนทุกท่าน มาชมเนาะช่องบ่าวจ่อย Channel โดย